สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับต้องบอกว่าฟอร์มของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี้สุดยอดจริงๆครับแม้แต่ทีมเจลีกก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาได้เมื่อหลังจากจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป 5-2 กับการแข่งขันเจลีกเอเชียชาเลนจ์ไทยแลนด์ 2022 เรียกว่าเกมเป็นไปอย่างสุดมันซึ่งบุรีรัมย์เองขึ้นนำไปก่อน 2-0 ครับแต่หลังจากนั้นไม่นานคอนซาโดเล่ซัปโปโรก็ตามตีเสมอ 2-2 และในช่วงพักครึ่งเวลาครับก็มีการประกาศข่าวดีกับสัญญาซื้อขาด 5 ปีของเจ้าเช็คกับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรสุดยอดไปเลยครับเจ้าเช็คและครึ่งหลังนี่ต้องบอกว่าสุดมันจริงๆครับบุรีรัมย์กดไปอีก 3 ลูกเต็มๆครับทำให้จบเกมสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป 5-2 ครับโอ้โหสุดยอดจริงครับและหลังจากนี้คือคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลอาเซียนครับที่เขามาพูดถึงฟอร์มของบุรีรัมย์ดุๆแบบนี้ซึ่งมีแฟนเวียดนามเข้ามาบอกครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายมากที่สโมสรบุรีรัมย์จะเอาชนะทีมจากเจลีกซึ่งก็ไม่ใช่ผู้เล่นชุดหลักเจลีกก็ไม่ได้ดีไปกว่าสโมสรของอาเซียนแหมสุดยอดจริงครับ บางคนจากอาเซียนบอกเลยนะครับบอกว่าถ้าบุรีรัมย์ไปเล่นให้กับเจลีกเนี่ยก็ประมาณ top 4 ของเจลีกได้เลยอย่างไรที่เราไปฟังคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลเวียดนามและก็อาเซียนพร้อมๆกันเลยครับฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับคอมเมนต์จากแฟนเวียดนามและแฟนอาเซียนที่พูดถึงบุรีรัมย์ภายหลังจากเอาชนะคอนเต้ซัปโปโรไป 5-2 ไปฟังกันเลยครับ มาเริ่มต้นกันกับคอมเมนต์ช่วงแรกจากแฟนฟุตบอลเวียดนามกันก่อนเลยนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกที่มาแข่งขันในวันนี้ไม่ใช่นักเตะหลักของพวกญี่ปุ่นพวกเขาเองกำลังเตรียมตัวสำหรับฟุตบอลโลก 2022 ในการแข่งขันซึ่งสำหรับการแข่งขันในวันนี้คอนซาโดเล่ซัปโปโรเขานำนักเตะญี่ปุ่น U23 บวกนักเตะต่างชาติชุดแรกมาเอาที่สบายใจได้เลยครับแฟนเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชื่อก็บอกแล้วว่ามันเป็นการทดลองไม่ใช่การแข่งขันอย่างเป็นทางการทั้งสองทีมต้องใช้ผู้เล่นทุกคนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหลังจากนี้ผู้เล่นของเวียดนามเราก็กำลังจะย้ายไปเล่นในยุโรปเช่นกันครับขอให้เป็นอย่างนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับบุรีรัมย์เนื่องจากผู้เล่นญี่ปุ่นส่วนใหญ่ของเขาย้ายไปยุโรปมาแล้วอย่าให้คะแนนสำหรับเจลีกสูงเกินไปครับต้องให้วีลีกสูงๆใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสโมสรจากไทยเอาชนะไป 5-2 นี่เป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ฉันกำลังพูดความจริงการแข่งขันครั้งนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงเพราะเป็นการแข่งขันกระชับมิตรได้โปรดอย่าจริงจังกับเรื่องนี้ครับเวียดนามนี่สุดยอดจริงๆครับหลังจากนี้มาฟังคอมเมนต์จากอาเซียนประเทศอื่นกันบ้างนะครับคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยส่งทีมผสมผสานกับการหมุนของทีมไม่เต็ม 100% และในส่วนของซัปโปโรเองก็มีการหมุนของทีม A และทีม B U23 ของพวกเขาไม่เต็ม 100% เช่นเดียวกัน มาต่อกันด้วยคอมเมนต์จากอาเซียนประเทศอื่นกันบ้างครับ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยถ้าพวกเขาได้เล่นในสโมสรของเจลีกนะ อย่างน้อยพวกเขาจะจบใน top 4 อันนี้สุดยอดมากๆครับคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเล่นได้แตกต่างกับทีมจากอาเซียน พวกเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฟุตบอลอาเซียนนี่คืออีกหนึ่งการทดสอบไม่ได้หมายความว่านี่คือเกมที่แท้จริง เหมือนกับที่ฉันได้แสดงความคิดเห็นกับทีมชาติอินโดนีเซียใน U20 ทีมของเราสามารถเอาชนะตุรกีได้ ฉันบอกว่าพวกเขากำลังเรียนรู้ แต่พวกเขาก็ทำได้ดี และก็ยังคงได้รับคำชื่นชมเช่นกันยินดีด้วยเพื่อนประเทศไทย พวกคุณกำลังเติบโต คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้สโมสรจากอินโดนีเซียมีแบบนี้บ้าง เป็นกำลังใจกับอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทีมสโมสรของไทยตอนนี้นะเก่งที่สุดในอาเซียนเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่างนี้ฉันอยากให้พวกเขาได้เจอกับ JDT อันนี้จากมาเลเซียใช่ไหมครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผู้เล่นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลายคนมีความสามารถในการแข่งขันระดับเจลีกและแชมเปี้ยนลีกของเอเชีย และยังดีพอสำหรับเล่นยูฟ่าและยูโรปาลีก อันนี้ชมจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบุรีรัมย์ครับสโมสรของพวกเขาเนี่ยคืออันดับหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมสโมสรของชาวอินโดนีเซียของพวกเราไม่เคยได้รับเชิญให้แข่งกับทีมต่างชาติบ้าง เป็นกำลังใจกับอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใครเจอบุรีรัมย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจริงๆทีมฟุตบอลอันดับ2ของประเทศที่พัฒนาแล้ว พวกเขาไม่ได้ดีกว่าทีมอันดับหนึ่งของอาเซียนในปัจจุบัน ทีมสโมสรอาเซียนสู้ๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยเขาคือทีมฟุตบอลแบบครอบครัว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามหาอำนาจแห่งบุรีรัมย์คอมเมนต์ต่อมาเขาพูดถึงสุภโชคด้วยครับ เขาบอกว่าฉันชอบสุภโชค เขาเก่ง เขาเนี่ยแหละอาจเป็นชนาธิปอีกคนของประเทศไทย ประเทศไทยเองเขาต้องการโค้ชที่เหมาะสมเท่านั้น ผู้เล่นของพวกเขาดีมาก เราหวังว่าจะได้เห็นเวียดนามไปเล่นในเวิลด์คัพ แต่ถ้าเป็นประเทศไทย เราก็ยังยินดีกับพวกเขา ฉันจะรู้สึกภูมิใจมากเมื่อวันนั้นมาถึง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นการพัฒนาการที่ดีสำหรับฟุตบอลของประเทศไทย หวังว่าผู้เล่นอาเซียนจะเล่นในต่างประเทศมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในลีกของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ รวมทั้งลีกของยุโรป ขอให้เป็นอย่างนั้นเยอะๆนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้เล่นที่ดี แต่โค้ชของเขาไม่ดี ถ้าโค้ชสามารถรวมผู้เล่นได้ พวกเขาจะแข็งแกร่งอย่างแน่นอน ใช่ที่สุดครับ แฟนฟุตบอลชาวไทยยังรอโค้ชคนนั้นอยู่ครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคือความสำเร็จอย่างต่อเนื่องสำหรับอาชีพของพวกคุณ เป็นกำลังใจให้สุภโชค คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำได้ดีมากเมสซี่คนที่2ของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยคือดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุภโชคนายเนี่ยเจ๋งมาก ต่อมาเขาบอกว่าสัญญาสำหรับ 5 ปีของสุภโชคทำให้ฉันและชาวอาเซียนมีความสุขมาก มันคือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างทั้งสองลีก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันคือพัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ของฟุตบอลไทยสำหรับผู้เล่นที่ลงทุนที่ดี เราควรเลียนแบบสโมสรไทยเป็นตัวอย่างที่ดี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านักเตะไทยยังคงเป็นนักเตะที่ดีสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้พูดถูกใจแอดมากๆครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชาวอาเซียนเราเนี่ยจะเชียร์และลุยไปด้วยกัน เรียบร้อยแล้วครับผมคอมเมนต์จากพี่น้องชาวอาเซียนรวมทั้งเวียดนามครับ ที่พูดถึงฟอร์มที่สุดยอดของบุรีรัมย์และการเซ็นสัญญา 5 ปีของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติกับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรครับ เรียกว่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวบุรีรัมย์และแฟนๆชาวไทยเป็นอย่างยิ่งครับผม อย่างไรขอเป็นแรงเชียร์แรงใจกับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติของพวกเราครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในเจลีกในปีหน้าให้ได้นะครับผม และขอเป็นกำลังใจกับนักเตะไทยที่ค้าแข่งอยู่ในต่างแดนและในประเทศทุกๆคนนะครับ เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ ฟุตบอลไทยสู้ๆสโมสรไทยสู้ๆวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม